ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนผมได้ทำการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของตัวรถ Suzuki GSX-R1000 กับ Yamaha ว ซี เอฟ อาร์ วัน ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนฟังกันได้นะครับด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนในคราวนี้ครับผมจะขอนำเอาเจ้า GSX-R พัน คันเดิมเนี่ยแหละนะครับไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งสัญชาติญี่ปุ่นด้วยกันอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือตัวรถ Honda CBR พัน Triple R หรือก็คือ Honda CBR พัน สาม อาร์ ที่ชาวไทยเรียกกันอย่างติดปากมานานซึ่งความแตกต่างในเรื่องของสเปคทางเทคนิคของพวกมันจะเป็นอย่างไรเราก็มาเริ่มกันเลยในส่วนของเครื่องยนต์ที่รถซูเปอร์ไบค์ทั้งสองคันนี้ต่างก็จะใช้เครื่องยนต์แบบสี่สูบเรียงสี่วาล์วต่อสูบ Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำความจุ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีเหมือนกันทั้งคู่เพียงแต่ในขณะที่เครื่องยนต์ของ GSX-R พัน จะเป็นแบบที่มีระบบวาล์วแปรผัน เอส อาร์ วี วี ที แล้วก็ใช้ขนาดกระบอกสูบ เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรคูณช่วงชักอีก ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรพร้อมทำกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์หรือ สองร้อยสอง แรงม้า พี เอส ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย รอบต่อนาทีกับแรงบิดสูงสุดอีก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย รอบต่อนาทีฝั่งเครื่องยนต์ของ CBR พัน สาม อาร์ จะไม่มีระบบวาล์วแปรผันมาให้นะครับแต่ด้วยขนาดกระบอกสูบที่ใหญ่ถึง แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรและช่วงชักที่สั้นแค่เพียง สี่สิบแปดจุดห้า มิลลิเมตรจึงทำให้แรงม้าสูงสุดของมันกระโดดจากคู่แข่งไปถึง สิบ กว่าตัวนะครับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์หรือราวๆ สองร้อยสิบเจ็ดจุดห้า แรงม้า พี เอส ที่รอบสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีแต่แน่นอนว่าในส่วนแรงบิดของมันกลับลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีทว่าทั้งนี้มันก็น่าเสียดายอยู่นิดนะครับที่ตัว CBR พัน สาม อาร์ ในบ้านเราเนี่ยจะถูกตอนในเรื่องของมาตรฐานไอเสียมากกว่าคู่แข่งแบรนด์อื่นพอสมควรจนทำให้แรงม้าสูงสุดของมันลดลงมาเหลือแค่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเท่านั้นขณะที่ GSX-R พัน ดูเหมือนว่าจะยังได้ม้าเต็มอยู่เลยในส่วนระบบส่งกำลังของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้ก็ถือว่ามีสเปคที่แทบจะเทียบเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับเพราะต่างก็เป็นแบบชุดเกียร์หกสปีดทำงานร่วมกับระบบคลัตช์เปียกซ้อนกันหลายแผ่นและมีกลไก slipper clutch มาให้ส่วน Quick Shifter แบบสองทางขึ้นลงไม่ได้ติดตั้งมาตั้งแต่ออกโรงงานเหมือนกับตัวท็อปและจากประสบการณ์ที่ผมได้เคยขี่ซูเปอร์ไบค์ทั้งสองรุ่นนี้มาผมก็มองว่าอัตราทดเกียร์ของ GSX-R พัน เนี่ยมีความกระชับมากกว่านะครับส่วนของ CBR พัน สาม อาร์ เนี่ยเรียกได้ว่ายาวสุดหูรูดกันตั้งแต่เกียร์หนึ่งกันเลยทีเดียวด้านระบบกันสะเทือนของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้ก็จะถือว่าถูกทำขึ้นโดยบริษัทผู้ผลิตเดียวกันนะครับนั่นก็คือทางโชว่าโดยในส่วนโช้คหน้าก็จะเป็นชุดโช้คอัพหัวกลับขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตรเหมือนกันปรับเซตได้ทุกค่าด้วยมือเหมือนกันทางด้านหลังก็จะเป็นชุดโช้คแก๊สต้นเดียวที่สามารถปรับเซตได้ทุกค่าด้วยมือและทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่เหมือนกันอีกด้านระบบเบรกแม้จะเป็นแบบดิสคู่ด้านหน้าและดิสเดี่ยวทางด้านหลังเหมือนกันแต่ทาง GSX-R พัน จะใช้ดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรซึ่งจะเป็นจานเบรกแบบ หนึ่งส่วนสอง T-Drive ที่สามารถให้ตัวได้มากกว่าจานเบรกแบบ Semi Floating และแน่นอนว่ามันก็จะทำงานร่วมกับชุดปั๊ม Radial Mount Caliper จาก Brembo สี่ pot ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นชุดดิสเบรกเดี่ยวขนาด สอง ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรที่ทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount caliper สอง ลูกสูบ และแน่นอนว่าจะมีระบบ เอ บี เอส แบบ cornering มาให้แล้วเสร็จสรรพส่วนในฝั่ง CBR พัน Triple R แม้จะได้จานเบรกที่เป็นแบบ semi floating ธรรมดาธรรมดา แต่ก็เป็นจานเบรกที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ ก็คือจะขยับขึ้นมาเป็น สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตรส่วนตัวคาลิเปอร์เบรกเนี่ยก็เป็นแบบ radial mount สี่ pot เหมือนกัน แต่จะเป็นของทางนิสซินขณะที่จานเบรกเดี่ยวทางด้านหลังก็จะมีขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเท่ากับคู่แข่งนะครับ และที่สำคัญก็คือจะทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount caliper สอง ลูกสูบด้วย และแน่นอนว่าระบบ cornering เอ บี เอส เองก็มีมาให้ด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าในส่วนชุดล้อของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้ ต่างก็จะเป็นชุดล้อแบบอลูมิเนียมอลลอยหล่อขึ้นรูปเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของลักษณะลายก้านก็เท่านั้น ขณะที่ไซส์ยางทางด้านหน้าก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบเจ็ด เหมือนกันทั้งคู่ แต่ทางด้านหลังในขณะที่ GSX-R พัน ใช้ยางไซส์ หนึ่งร้อยเก้าสิบทับห้าห้าขีดสิบเจ็ด ฝั่ง CBR พัน เนี่ยจะขยับขึ้นมาเป็นไซส์ สองร้อยทับห้าห้าขีดสิบเจ็ด แทน ซึ่งใหญ่กว่ากัน หนึ่ง ไซส์นะครับ ส่วนชุด mainframe ของรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง สอง คันนี้ก็จะใช้กรรมวิธีในการผลิตที่คล้ายกันนะครับ ก็คือจะเป็นแบบอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูป และจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ตัว GSX-R พัน จะมาพร้อมกับความพิเศษที่มากกว่าคู่แข่งอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือตัวจุดยึดแกนสวิงอาร์มของมันนั้นจะสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ด้วย ซึ่งซูไบตัวพันหลายๆคันจะไม่มีออปชันนี้มาให้นะครับ นอกจาก GSX-R พัน ในส่วนของตัวเลขระยะฐานล้อดูเหมือนว่า GSX-R พัน จะเป็นซูไบที่มีระยะฐานล้อสั้นที่สุดแล้วนะครับ เพราะมันจะมีตัวเลขอยู่แค่เพียง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วน CBR พัน Triple R นอกจากอัตราทดเกียร์ที่ยาวแล้วตัวเลขระยะฐานล้อของมันก็ยังถือว่ายาวสุดๆด้วยเช่นกันนะครับ เพราะจะขยับขึ้นไปสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีก ห้าสิบห้า มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากถามว่ามันมีผลมากแค่ไหนผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันเยอะมากๆ เพราะในขณะที่ GSX-R พัน สามารถพลิกเลี้ยวในโค้งแคบๆได้อย่างคล่องตัว ฝั่ง CBR พัน ถ้าเจอสนามที่โค้งเยอะๆสั้นๆแคบๆเมื่อไหร่เนี่ยผมแทบจะเลี้ยวมันไม่เข้าเลย คือต้องเอียงรถเยอะมากๆถึงจะทำให้มันเลี้ยวเข้าไปได้ แต่ถ้าเป็นโค้ง high speed สูงๆเมื่อไหร่ฝั่ง CBR พัน จะให้ความนิ่งที่มากกว่าคู่แข่งหลายๆคันแทน เช่นเดียวกับการวิ่งบนทางตรงในช่วงความเร็วสูงๆที่นิ่งกว่าด้วย ซึ่งทางนี้มันก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วล่ะครับว่าจะชอบสไตล์การขี่แบบไหนมากกว่ากัน ส่วนความสูงเบาะของรถซูเปอร์ไบค์ทั้งสองคันนี้ก็จะถือว่าแทบไม่แตกต่างกันอีกแล้วนะครับ โดยในฝั่ง GSX-R พัน จะมีความสูงเบาะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ขณะที่ในฝั่ง CBR พัน สาม อาร์ ก็จะมีความสูงเบาะที่มากกว่ากันแค่เพียง ห้า มิลลิเมตรเท่านั้นก็คือขยับขึ้นมาเป็น แปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร นอกจากนี้ในส่วนถังน้ำมันก็มีความจุที่เท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ อยู่ที่ สิบหก ลิตร และน้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวเองก็ต่างกันแค่เพียง หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น โดยในฝั่ง GSX-R พัน จะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ สองร้อยสอง กิโลกรัม ส่วน CBR พัน สาม อาร์ จะมีน้ำหนักน้อยกว่าเหลือ สองร้อยหนึ่ง กิโลกรัม ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็จุดขายอื่นที่น่าสนใจในฝั่ง Suzuki GSX-R พัน รุ่นปี ส องพันยี่สิบเอ็ด จะมาพร้อมกับชุดระบบคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม ยู หกทิศทางจาก Bosch ซึ่งพวกมันจะถูกนำข้อมูลที่เก็บค่าได้ไปใช้ในการประมวลผลระบบ Suzuki Advanced Exhaust System หรือก็คือระบบควบคุมแรงดันในท่อไอเสีย ตามด้วยระบบ Motion Track Brake System หรือก็คือระบบ Cornering เอ บี เอส ที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ แล้วก็มีระบบ Motion Track ที ซี เอส หรือก็คือระบบ Cornering Traction Control และแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีระบบ Suzuki Drive Mode Selector หรือก็คือระบบ Riding Mode มาให้ผู้ขี่ได้เลือกใช้กันด้วย นอกจากนี้ก็มีระบบ Launch Control ระบบ Low อาร์ พี เอ็ม Assist หรือก็คือระบบป้องกันเครื่องยนต์ดับตอนขี่ในรอบเดินเบา ตามด้วยระบบ Suzuki Easy Start System ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้ผู้ขี่สามารถสตาร์ทรถได้ง่ายเพียงแค่กดสวิตช์สตาร์ทเพียงครั้งเดียว ไดสตาร์ทก็จะทำงานจนกว่าเครื่องยนต์จะติดให้เลย ไม่จำเป็นต้องกดแช่เลยแม้แต่น้อย ซึ่งระบบแทบทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยจะถูกนำไปแสดงผลบนชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ Negative Instrument Display หรือก็คือชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ แอล ซี ดี สีขาวดำที่เราคุ้นชินกันเนี่ยแหละครับ ส่วน ซี บี อาร์ หนึ่งพันสาม อาร์ ก็จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของชุดแฟริงที่มี winglet สามชั้นติดตั้งตายตัวทางด้านซ้ายและด้านขวา ตัวกุญแจก็เป็นแบบ keyless และแน่นอนว่าจะต้องมีระบบคันเร่งไฟฟ้ากับชุดเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม ยู แบบหกทิศทางจาก Bosch มาให้ด้วย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีชุดกันสะบัดไฟฟ้าที่สามารถปรับค่าการทำงานได้ สาม ระดับ มีระบบ Honda Selectable Torque Control หรือว่าระบบ Traction Control ให้เลือกอีก เก้า ระดับ Power Mode อีก ห้า ระดับ Engine Brake Management อีก สาม ระดับ มี Wheelie Control ให้ปรับอีก สาม ระดับด้วย แน่นอนว่าระบบ Launch Control ก็มีมาให้และมีระบบ Rear Lift Control หรือก็คือระบบป้องกันล้อหลังยกขึ้นมาตอนที่เบรกหนักๆด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกนำไปแสดงผลบนชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital ที เอฟ ที Full Color นะครับ ไม่ได้เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี เหมือนกับ GSX-R1000 แต่อย่างใด อย่างไรก็ดีเมื่อมองในส่วนของราคาปรากฏว่า Suzuki GSX-R1000 ที่สนนราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนั้น ถูกกว่าคู่แข่งถึง สองแสน กว่าบาทเลยนะครับ เพราะว่าฝ่ายหลังเนี่ยมีราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียว ดังนั้นในจุดนี้มันก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วล่ะครับ ว่าจะมองว่ารถซูเปอร์ไบค์ตัวรองคันไหนมีความคุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะแก่การนำไปทำลงสนามแข่งมากกว่ากัน เพราะผมเชื่อว่าถ้าคนที่จะซื้อรถซูเปอร์ไบค์ไปใช้งานในชีวิตประจำวันหรือว่าเอาไปขี่หล่อๆเนี่ยน่าจะซื้อตัวท็อปมากกว่า ในขณะที่ตัวรองที่ไม่ค่อยมีออปชั่นเหมาะสำหรับการนำไปทำเป็นตัวแข่งที่จะต้องใส่ของแต่งเพิ่มเติมอีกมากมายมากกว่าเช่นกัน แต่เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival กันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเรา ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ